ครับสวัสดีครับนี่เป็นเทนขยะ
อ้าว
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปแอคด้วยแอคด้วยอ๋อใช้วัสดุจากอะไรครับท่านปอ
จากขยะรีไซเคิลค่ะ
อ๋อมีอะไรบ้างครับพี่คนสวย
มีประโยชน์นะคะสวยไหมคะ
โอ้สวยมากสวยมาก
ถุงกาแฟ ค่ะ แล้วก็ถุงพลาสติกนะคะ
เหรอ
แล้วก็กระโปรงลายสก๊อตนี่ก็ทำมาจากร่มนะคะ ที่พังแล้ว ร่มที่พังแล้วเราสามารถนำมา
เป็นเป็นชุดเกาะอกใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก็อกไม่ค่อยดีนะคะพอได้อยู่ค่ะ
สวยมากครับนี่จากกลุ่มแม่บ้านของกัดเชิงเงาครับนี่โดยแกนนำของท่านปลัดครับผมปอ นี่ครับกลุ่มแม่บ้าน เขากำลังถักจากเปลือกกาแฟ
มันตกน้ำ
ใช่ป่ะคุณนะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นสารอะไรนะ
สารสารกาแฟค่ะเอาถุงกาแฟ
สารถุงกาแฟให้มันเป็นอะไรครับเนี่ยวัสดุอะไรครับเนี่ย
ให้มันเป็นทำเป็นกระเป๋าก็ได้ทำเป็น อะไรหลายอย่างค่ะ
อ๋
เด้งอะไรหลายอย่างไม่ได้สิเด
อ ทำเป็นกระเป๋าก็ได้ครับหรือว่าทำเป็นอ่าที่ที่พนักพิงหลังหลังรถก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมสวยใส่รถยนต์ใส่รถอะไรได้ครับ
แต่วันนี้เราจะเอามาประดับรถ
อ๋อ
ขยะค่ะ
วันนี้เราจะมาทำ
ทำเป็นกระโปรงทำเป็นทุกอย่างค่ะ
ประดับตกแต่งรถขยะ ไปได้มาจากไหนเยอะแยะเลยในซองกาแฟเนี่ยใครกินกาแฟนี่
เอ่อเก็บจากตามบ้านนะคะที่เขากินกาแฟกัน
อ๋อ ได้มาเยอะเลย สัมภาษณ์พี่คนสวยดีกว่า
เออไม่ช่วยบางก็แล้วไป
<laughs> ไม่สวยป้าหรอกร้ายไปน้อยใจน้อยใจเออ
ช่วยแค่นี้ก็ดีจน
อืม ดูวิธีการพับนะครับ
ค่ะ หนูก็เพิ่งมาเรียนรู้วันนี้แหละค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ต้องใช้แม็กยิงเย็บป่ะไม่ไม่ได้ใช้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช้แม็กยิงค่ะ
อ๋อแม็กยิงด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
แม็กยิงเพื่อให้มันยึดติดกันนะคะ ใช้กาวไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันลื่น
อืม
ต้องใช้แม็กยิง
มาดูครับความละเอียดอ่อน
อ๋อนี่ค่ะ เสร็จแล้ว
ค่อนข้างออกมาสวยงามครับ สลับสี
ถ้าไม่มีฝีมือก็ไม่สวย
อืม
ที่เดิมเคยซี่ตัวแต่ตัวเองลุกลง
แต่อันนี้เห็นซีซีค่ะ
ปกติที่ที่เขาขัดลายคุณน้าเขาจะขัดเฉพาะเป็นเป็นลายนี้ได้ลายเดียวเหรอหรือมีลายอื่นอีกป่ะ
ไม่ค่ะได้หลายอย่างหลายลายค่ะ
อ๋อ
ลายแบบไหนได้หมดแล้วแต่
นี่เนี่ยเนี่ยมันเคยเธอไหม
เนี่ยครับไม่ได้มาโฆษณากาแฟนะครับเนี่ย
เนี่ยเจ๊เจ๊การเจ๊ตา โบ๊ะเลยเนาะ
ก็เนี่ยเธอกระเป๋าโมละประมาณตะนับเฮ้ยมุลัง
อืม
โบ๊ะ เนียงเนียงลวกตาเนียง
เจียมประไดซีลัง
เนี่ยครับความสุขของชาวตำบลกาบเชิงทำไปยิ้มไปมีผลไม้ กี่ฮาวสุดเลยนะ
ทอน เชอรี่
หรือว่าเชอรี่
เฮ้ย
เชอรี่ อ๋อนู่นกระท้อน ดำคุณเองอีกปลูกเองปลูกเอง
ทำไงเธอไม่นั่นแต่กันดาโอ้ยดา
ครับเดี๋ยววันนี้เขาก็จะทำตัวนี้เพื่อไปประดับรถ ของเทศบาลตำบลกาบเชิงเพื่อเอาไปส่งเข้าประกวดในเมืองสุรินทร์ครับ ตัวนี้ก็ ออกแบบก็โอเคครับค่อนข้างโอเคแต่ว่ายังเหลือรายละเอียดการประดับผ้า
ครับครับครับ
เป็นโครงการของขยะรีไซเคิลครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ส่งเสริมมา
เนาะผมว่า หัวมันสวยแล้วไหม
อืม
เอาแต่หัวมันโผล่อะ
<laughs> นี่ครับท่านปลัด <laughs> คุมงานเองครับท่านปลัด ปลัดท้องถิ่น ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ครับครับครับ
<laughs> เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันครับไม่ค่อยซีเรียส <laughs> โอเคครับผมสำหรับทีนี้ก็ให้ดูแค่นี้ครับเทคนิคการสานครับใช้วัสดุที่เหลือใช้นะครับพี่น้องแล้วก็มา ดัดแปลงกันครับว่าจะทำให้ออกมารูปแบบไหน เพื่อสร้างคุณค่าของ ขยะรีไซเคิลนะครับ
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติก
แกจะเรียก
ขวดน้ำเกลือ ถุงกาแฟเหลือใช้หรือวัสดุต่างอื่นๆครับที่แกมาดัดแปลงไม่ว่าจะทำเป็น ชุด เป็นกระโปรง เนี่ยครับที่ทำออกมา เยอะแยะมากมายเลยครับเนี่ย ก็ออกมาแล้วนี่ก็เป็นถุงพลาสติกครับค่อนข้างคลาสสิก หลายๆอย่างที่ทำออกมาแล้ว โอเคครับผมสำหรับที่นี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ